รักษาการนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรศิริพรเมืองพรหมเปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาลเทศบาลเมืองชุมพรประจำปี 2556 โดยการแข่งขันดังกล่าวได้มีขึ้นที่สนามกีฬากลางจังหวัดชุมพร นางสาวศิริพรเมืองพรหมปลัดเทศบาลเมืองชุมพรปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองชุมพร นายภูริศศิริเพชรรองปลัดเทศบาลเมืองชุมพรได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาลเทศบาลเมืองชุมพรประจำปี 2556 มีโรงเรียนอนุบาลในเขตเทศบาลเมืองชุมพรส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 5 โรงเรียน
การจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬานักเรียนอนุบาลนะครับ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย จากเทศบาลเมืองชุมพร มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนปลูกฝังให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาล ได้เรียนรู้และฝึกทักษะการเล่นกีฬาพื้นฐาน ปฏิบัติตามกฎกติการู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัย มีความสนใจและรักการเล่นกีฬาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นทรัพยากรที่มีค่าของสังคมสืบไป
ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ คุณครูทุกคนที่ได้ให้การฝึกฝนกับเด็กนักเรียนจนกระทั่งได้มาแข่งขันกีฬากันในวันนี้ ขอชื่นชมกับการทำงานของคณะกรรมการ กับนักกีฬาที่มีความตั้งอกตั้งใจในการแข่งขันกีฬาแต่ จากเท่าที่ทราบจากรายงานนะคะวันนี้มีการแข่งขันเพียงแค่5โรงเรียนซึ่งตามที่เทศบาลเมืองชุมพรได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้มากกว่านี้นะคะทราบว่าในหลายโรงเรียนติดการประเมินเพราะฉะนั้นในวันนี้จึงมีคณะนักเรียนเข้ามาเพียงแค่5โรงเรียนเท่านั้นอย่างไรก็แล้วแต่นะคะการแข่งขันกีฬานอกจากจะทำให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้เกิดความสนุกสนานนะคะก็ยังปลุกคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กนั่นคือการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและที่สำคัญทำให้เด็กนะคะมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะในระหว่างคณะ คือระหว่างโรงเรียนด้วยกัน ตอนนี้น้องเข้าเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทพถนนลาดตะเภาซึ่งน้องก็ได้เรียนอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1จนถึงระดับชั้นอนุบาล 3นะคะ ความสามารถพิเศษเป็นนักกีฬาประเภทว่ายไกลค่ะได้รับรางวัลเหรียญทองนะคะ